สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีทุก ๆ คนนะคะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีค่ะ เอาสวัสดีจากเมรีดูสิ
สวัสดีค่ะ from อิงแลนด์ค่ะสวัสดีทุกท่าน
<laughs> วันนี้หนูมาทำอะไรลูก
อา ไปบ้านย่า
เขาเรียกว่ามาลูกมาบ้านย่า
มาบ้านย่า
อืม
Collingham.
วันนี้พวกทรายเป็นวันแรกที่พาคุณย่ามาบ้านตั้งแต่คุณย่าไม่สบายไปนอนโรงพยาบาล แล้วก็กลับไปอยู่บ้านทรายตอนนี้ เกือบสามเดือนนะเมรีเนาะเกือบจะสามเดือนแล้ว รวมทั้งหมด
No, two months.
ไม่ หมายถึงว่ารวมทั้งมาอยู่บ้านเราด้วยไงลูก
Ah.
เกือบสามเดือน คุณย่าไม่ได้เจอบ้านตัวเอง
Mummy, it's two months.
ไม่ใช่ลูก
No, it's two. Two.
ทีนี้หนาวเนาะเมรี
January, February, March.
อย่าหนาวมาก เพราะว่าไม่ได้เปิดฮีตเตอร์นานเพราะไม่ไปเริ่มเปิดแล้วไปเปิดไว้แล้ว ก็เลยใส่เสื้อแขนยาวกันไว้ก่อนเนาะสักหน่อยให้มันอุ่น ก่อน
It isn't free.
ให้อุ่นก่อนถึงจะถึงจะถอดเสื้อแขนยาวได้พี่น้องคะนี่แหละ
Agaha.
ตอนที่คุณย่ามาอยู่บ้านทรายประมาณเกือบสามอาทิตย์แล้ว
I got
ถามเขาตั้งแต่อาทิตย์แรกหรืออาทิตย์สองเขายังมาไม่ได้หมายถึงว่าเขายังรู้สึกว่ายังมาไม่ได้เนี่ยนะคะ
Up there.
เพราะว่าคือเขาประเมินตัวเขาเองนะว่าเขาเดินไม่สะดวกแล้วก็มีปวดหัวอะไรนะ ตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
Now.
Eh?
พวกสายก็เลยพามา อืมมาเอาของหลายอย่างอยู่จ้ะ เพราะว่าบางอย่างพวกสายหาไม่เจอนะของเพิ่นหมายถึงเสื้อผ้านู่นนี่นั่นหลายอย่างที่เพิ่นจะใส่ เพราะมันเปลี่ยนฤดูแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นสปริงต้องใส่ไม่ได้หนามากอะนะจ๊ะเนาะ หุ่นบรรยากาศน้องเมลี่โยกง่ายหุ่น <laughs> น้องเมลี่
Stopped and all. Oh, that one hasn't. Other one has.
I love you better than
นุ่นคุณย่าพี่น้องคะยังจำได้ทุกอย่างนะ จัดการเอกสารอยู่นุ่นแยกแยะเอกสารนู่นนี่นั่นพี่น้องคะ <laughs> คุณย่านะมีจำได้หมด
You're
เสื้อผ้าตัวไหนที่มันหนาแล้วเพิ่นก็จะเอามาเปลี่ยนนู่นเอกสารเพิ่นเต็มเอาเข้าไปคุณย่า <laughs> เนาะถ้าใส่อายุขนาดนี้แล้วใส่คงจะทำไม่ได้หรอกใส่คิดว่านะแปดสิบเก้าปี
These magazines.
จำได้ทุกอย่างหุ่นแก้วจอยซื้อให้เอาเก็บมาหมด หมายถึงยังไม่ย้ายบ้านมานะคะ แต่ว่าคือเขาจะเอาของที่เขาไม่ได้ใช้มาเก็บ เอามาเหมือนกระเป๋าเมรีเออมันกระเป๋าเมรีถุงที่เมรีใส่ของให้วันแม่ย่าก็เก็บนะ
Wait, what?
เก็บหมดทุกอย่าง
Hongo Bongo Land, I don't know what.
ไมเคิล
Hong Kong.
Linton. Oh, your granddad.
Oh, Missus Scargill.
Missus Penguin.
No. Them at
Dennis Fisher.
Yes, Fisher.
He must have a bloody big mouth.
Because they used to bring it, bring 'em things. The keys for that.
ไอ้นี่ช้อนใหญ่เพื่อนไม่เห็น daddy ทำ
Do them all then. I'll do them all then.
ไม่เขาแกล้งย่า
Oh, 'cause they're all done.
เอาไปแขวนไว้ให้ย่าลูก คนซื้อให้ย่านั่นนะเครื่องแต่งบ้านตัวนั้นน่ะ ไปไปแขวนไว้
Tell you what to go. Go and get.
What? Started to cry, but then remembered
ย่าหาเสื้อผ้าเองค่ะเพราะเสื้อผ้าใส่เอาไปให้เนี่ย
I'm by myself now.
คือใส่ไม่รู้ว่าเพิ่นใส่ในฤดูไหนบ้างนะนี่เห็นไหม
Playing young about.
กระโปรงเพิ่นฤดูที่เป็นสปริงมันจะบางขึ้นนิดหน่อยย่าว่า
Mummy, if Grandma asks, Mummy, Mummy,
Well, I better not take these yet,
Mummy,
อืม
if Grandma asks where,
'cause these are
For summer
thinner ones.
if Grandma asks where are her shoes,
yeah thin นะ
They're a bit...
I've got them.
เพิ่นจะมีกระโปรงสำหรับหน้า
I'll change them.
ร้อนหน้าหนาว หน้าแบบว่ากึ่งกลางระหว่างร้อนกับหนาวอย่างนี้นะจ๊ะเพิ่นเลือกกระโปรงเพิ่นใส่เลือกให้ไม่ถูกเพราะใส่ไม่รู้
Yeah.
I don't know when it was done, that. It was only I noticed it this morning.
Yes. คุณย่าเย็บผ้าเฉยได้พี่น้องเด้ อ
You see, at home, I've got, mind you, I don't know how to wear it now. It's a long time since I had it done. I have a, I had um, a machine,
Yeah, I see.
a rose machine, um, sewing machine,
Yeah, yeah.
and it was my mother's with that,
อืม
electric one. I didn't know how to work it. I had to get Rose
Oh, right, your friend.
to do it.
อืมอืม
I didn't even know how to make it go, like, you know.
อืมอืมอืม
My mother, you see, used to be a, she would do anything.
อืม
When I was younger, she used to make dresses and things like that. I mean, even me, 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 me mother even made um, my dad's pyjamas and, you know, nightgowns and
Yeah, see, that's that's good.
that.
Yeah.
But you used to then, you used to buy the material
Yes.
and did your own
Mm.
because it were cheaper.
Yeah, I know.
It isn't now,
No, no, no.
but it was then. And sewing never came to me.
No. <laughs>
No, I mean, I like to, I like to knit,
Yeah.
You always used to knit,
อืม
but you don't now.
No.
You don't, you never think of buying a, um, knitting a um, jumper.
Jumper cardigan.
But I did.
อืม
I used to buy, um, knit 'em, and same with Michael's clothes, little. He used to knit
อืม
little coats and,
Jumper.
and jumpers and
Yeah.
that.
Yeah.
I mean, I haven't knit it for ages,
<laughs>
years.
Yeah.
And sewing. I did get going with this, but I didn't make anything.
อืม
I maybe did this, you know, put that in it and do with that. Like,
ใช่ว่าจะถ่ายคุณย่า
I think I'll, I'll ask her if she wants one, another one.
คุณย่าเย็บกระโปรง
If not, well,
คือพูดไม่หยุดเลยค่ะ คุณย่าไซก็เลยปล่อยโอกาสให้พูดจ้ะแล้วว่าจะถ่ายให้ดูเห็นเพื่อนเย็บเนาะพี่น้อง เพื่อนยังตาดีอยู่ไซแบบว่ามีความรู้สึกชื่นชมแบบว่าเราก็สะออนเห็นไหมภาษาอีสานสะออนหลายอายุมึงแย่ก้นเข็มด้วยนั่นภาษาอีสานคือแย่ก้นเข็ม ภาษากลางคนบอกทรายอยู่ทรายจำไม่ได้ว่าเรียกอะไรใส่น้ำลายเหมือนเราเลยพี่น้อง <laughs> น่ะเห็นไหมเย่ได้แล้ว คือนั่งเย็บกระโปรงเพื่อนหมายถึงว่าไม่ใช่มันขาดคือมันมันลุ่ยเลยไหมจ๊ะซับในมันนะมันอันนั้นนี่ก็เลยเย็บ เพราะว่าเป็นกระโปรงที่เพื่อนไม่ค่อยได้ใส่หน้าหน้าหนาวนะจ๊ะมันจะเป็นกระโปรงสำหรับหน้าตอนนี้แหละสปริงถึงหน้าร้อนมันจะบางหน่อยแต่ต้องมีซับทุกตัวคุณย่าพี่น้องซับในนะนะจ๊ะเวลามันเราไปปั่นแล้วมันลุ่ยมั้งเพื่อนก็เลยเย็บใหม่ กระโปรงของคุณย่านี่มีอายุยืนยาวนะพี่น้องนะ <laughs> เพราะเขาจะไม่ค่อยซื้อบ่อยๆจ้ะเขาจะซื้อแบบว่าเราใส่ซื้อครั้งเดียวเสร็จได้นานจนขาดถึงจะเปลี่ยนคุณย่านี่เพราะเขาก็จะมีกระโปรงสำหรับไปวัดคือไปโบสถ์เขานะสำสำหรับใส่อยู่บ้านสำหรับหน้าหนาวหน้าร้อนจะแยกกันนะนะจ๊ะถ่ายให้ดูว่าคุณย่าในวัยแปดสิบเก้ายังสอยผ้าสอยอะไรได้นะจ๊ะเนาะ ถ้าเราเป็นแบบนี้ได้สักครึ่งก็คงดีนะพี่น้องเนาะ อันนั้นคือตัวดันเขาจะใส่นิ้วมือ ตัวดันเข็ม
No, I can't, huh?
<laughs> ย่าไม่ถนัด อยู่บ้านเพื่อนมันจะเป็นอีกตัวหนึ่ง มันจะเป็นแบบไซส์ใครไซส์มันนะนะจ๊ะ ของย่ามันจะเป็นเหมือนเหมือนเป็นเงิน อันนี้นะจ๊ะ ใส่ อันนี้ของบ้านใส่เป็นพลาสติก แต่อยู่บ้านย่ามจะแข็งกว่านี้แล้วก็เพิ่นจะถนัด อันนี้เพิ่นไม่ถนัดก็ไม่เป็นไรเพิ่นว่าทำแบบนั้นได้อยู่ เนาะในวัยแปดสิบเก้าเห็นแบบนี้ใส่ก็ปลื้มใจแทนแล้วค่ะ เพิ่นเย็บเองนะ เพิ่นเพิ่นไม่ให้ใส่เย็บจ้ะ คือเขาอยากทำก็ให้เขาทำนะพี่น้องนะพี่น้อง นั่นแหละมันจะเป็นแบบว่าให้เขาภูมิใจในตัวเขาเพราะเขาทำได้นะจ๊ะ ใส่ว่าให้ใส่ทำให้ไหมเพิ่นว่าไม่ไม่ไม่ฉันจะทำเอง เดี๋ยวถ้าฉันทำไม่ได้เดี๋ยวฉันจะบอกหรอกประมาณนี้จ้ะ ก้มแบบนี้ย่าโอเคนะพี่น้องนะ ถ้านั่งถ้าอย่างนี้โอเค แต่ว่าถ้ายืนนี่แหละจะมีปัญหายืนนานๆจะปวดหัวมาก แล้วก็ปวดต้นคอมากนะจ๊ะต้องรีบนั่ง แล้วก็ถ้าเดิน นานเดินบ่อยก็จะหอบอย่างนี้เนาะ แต่ถ้านั่งอยู่เฉยๆไม่เป็นไร นี่แบบนี้ก็พูดเจ้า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 จ้ะเนาะ